สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูฟางในรายวิชาเทคโนโลยี วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องผังงานกันนะคะ
ในชีวิตประจำวันทุกคนต้องเคยพบกับปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านการงาน การเงิน หรือแม้กระทั่งการเรียน เมื่อพบกับปัญหาแต่ละคนก็จะมีวิธีการจัดการหรือแก้ปัญหาที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งแต่ละวิธีการอาจได้ผลลัพธ์ที่เหมือนหรือแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับความรู้และความสามารถของแต่ละบุคคล ซึ่งวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหาด้วยวิธีการเขียนรหัสจำลองกันนะคะ
ทีนี้เรามาทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าผังงานคืออะไร ผังงานนะคะก็คือการเขียนอธิบายขั้นตอนวิธีการทำงานในลักษณะของสัญลักษณ์ที่เป็นรูปภาพแทนความหมายอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งการเขียนผังงานที่ดีนะคะ หนึ่ง ใช้สัญลักษณ์ตามที่กำหนดไว้ สอง ใช้ลูกศรแสดงทิศทางของข้อมูล สาม คำอธิบายในภาพควรสั้นกระทัดรัด ซึ่งรูปแบบของผังงานก็จะกำหนดไว้ สาม รูปแบบนะคะ แบบที่หนึ่งจะเป็นการทำงานแบบลำดับ อันนี้จะเป็นการทำงานแบบเรียงลำดับตั้งแต่ต้นจนจบ เป็นรูปแบบง่ายๆ ไม่มีการเปรียบเทียบใดๆ มีทิศทางการไหลของข้อมูลเพียงทางเดียว สอง แบบเงื่อนไขนะคะ จะมีการสร้างเงื่อนไขเพื่อให้เลือกทำงาน ถ้าหากเลือกทางใดทางหนึ่งก็จะไปทำงานในเงื่อนไขที่เลือก ซึ่งเงื่อนไขที่กำหนดนี้จะเขียนอยู่ในสัญลักษณ์การตัดสินใจนะคะ รูปแบบสุดท้ายนะคะ รูปแบบที่สามก็คือแบบวนซ้ำ อันนี้จะเป็นการทำงานซ้ำกันหลายๆ ครั้ง หรืออาจทำเพียงครั้งเดียว ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่กำหนดให้ และจะมีการนำสัญลักษณ์การตัดสินใจเข้ามาช่วย ว่าจะมีการทำงานวนซ้ำหรือไม่ค่ะ ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของผังงานที่ได้กำหนดเอาไว้อยู่แล้ว ซึ่งเราไม่สามารถดัดแปลงเปลี่ยนหรือแก้ไขได้นะคะ เขาก็จะมีความหมายบอกเอาไว้อยู่แล้ว อันนี้ก็จะเอาไว้ให้เราเลือกว่าเวลาเราต้องแก้ปัญหา แล้วเราจะเลือกใช้สัญลักษณ์อันไหนเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหานั่นเองค่ะ
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน ถ้าเข้าใจกันแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกในหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาเทคโนโลยี หน้าที่สองถึงหน้าที่เจ็ด และส่งครูฟังด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ